ข่าวดี รัฐเพิ่มเงินเป็น สามพัน บาทตลอดชีพให้คนไทยกลุ่มนี้ เงื่อนไขจะเป็นยังไงและใครมีสิทธิ์ได้บ้าง ตามไปฟังรายละเอียดในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารมาตรการช่วยเหลือประชาชนล่าสุดประจำวันนี้นะครับสำหรับกลุ่มที่รัฐเพิ่มเงินให้เป็น สามพัน บาทตลอดชีพในครั้งนี้นะครับ ก็คือกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่เข้าเกณฑ์ตรงตามเงื่อนไขที่ประกันสังคมกำหนดครับ ก็คือล่าสุดนะครับ รัฐบาลได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวดีประชาชนว่าทางสำนักงานประกันสังคมได้เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กว่า ห้าแสน คนนะครับ โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมาครับ โดยผู้ป่วยนอกนะครับ พบแพทย์ไปกลับจากเดิมครั้งละ ห้าสิบ บาท เพิ่มเป็นครั้งละ สองร้อย บาท สูงสุด สาม ครั้งต่อปีครับ ส่วนกรณีแพทย์สั่งให้หยุดพักรักษาตัวนะครับ จากเดิม สาม วัน ปรับเป็นหยุดเพียง หนึ่ง วันก็สามารถรับเงินชดเชยรายได้ได้แล้วครับ และไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ก็คือกรณีทุพพลภาพนะครับ จะได้รับเงินชดเชยเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมสูงสุดเดือนละ หนึ่งพัน บาท ปรับเพิ่มให้สูงสุด สามพัน บาทต่อเดือน และคุ้มครองตลอดชีวิตครับ นอกจากนี้จะมีการเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรให้สำหรับทางเลือกที่สามนะครับ จาก สองร้อย บาทเป็น สามร้อย บาทต่อเดือนต่อบุตรหนึ่งคน และขยายอายุบุตรจาก หก ปีเป็น เจ็ด ปี รับสิทธิ์ได้สูงสุดไม่เกินครั้งละ สอง คนครับ ส่วนกรณีเสียชีวิตนะครับ เพิ่มเงินค่าทำศพให้จากเดิม สองหมื่น บาทเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท และผู้ที่ส่งเงินสมทบครบ หกสิบ เดือน รับเงินสงเคราะห์เพิ่มเป็น แปดพัน บาทครับ โดยการเพิ่มสิทธิประโยชน์เงินช่วยเหลือให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ของสำนักงานประกันสังคมในครั้งนี้นะครับ จะเป็นการช่วยยกระดับหลักประกันแรงงานนอกระบบให้มั่นคงขึ้น โดยไม่เพิ่มภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกันตนนะครับ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ยังคงจ่ายเงินสมทบรายเดือนเท่าเดิม แต่ได้สิทธิประโยชน์ช่วยเหลือเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีมาตรการช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากสำนักงานประกันสังคมที่ลุงพันธ์นำมาแจ้งกันในวันนี้ครับ เอาละครับ ฟังข่าวนี้จบแล้วหากใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน สามารถคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ